ว้าวลิซ่าลิซ่าโอ้ สุดยอดโอ้ FC ครับ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ
โลกนี้แม่งอยู่ยากขึ้นไปทุกทีแล้วไอ้ห่าเอ้ย
คำเตือนวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่อาจจะทำให้ใจของท่านเกเรและมีคำหยาบคายเด็กที่ต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรปั่นจักรยานเพื่อดีต่อสุขภาพปลอเนื่องจากคนพากย์กำลังจะตายบวกกับมีไมค์กากๆก็ทำให้เสียงเบาไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่คือหนึ่งสาเหตุที่คุณไม่ควรทำตามหนัง เฮ้ยมันได้เหรอวะ เดี๋ยวกูลองมั่งดูให้ดีไอ้ตีนะไม่เป็นเหี้ยอะไร บอกแล้วอย่าอินเจ็บนี้อีกนาน เนี่ยโรงเรียนประกวดทำพานคนถือพาน เฮ้อใจเย็นครับรู้ว่าหล่อ ก็คนมันสวยอะค่ะและนี่คือสภาพของคนทำพานสบายดีเพื่อนแค่กำลังจะตายหาเท่านั้นแหละ คะไม่สบายไปหาหมอมายังคะ ไปแล้วจ้าตอนนี้อยู่โรงพยาบาล อย่างนั้นแหละคะ มึงได้นอนโรงพยาบาลสมใจแน่ เชื่อว่าทุกคนต้องเคยโดน เฮ้พวกรู้จักต้นไม้กินคนเปล่า ฮะไม่กี่วินาทีต่อมา ก็นี่ไงต้นไม้กินคน คนเราก็ต้องมีสไตล์ <laughs> บอกกูทีเถอะนี่มึงแสดงหรือมาจากประสบการณ์ วินมอเตอร์ไซค์ยุคโควิด ก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนช่วยขยับทีนะครับจะตกแล้วไอ้ห่าเอ้ยห้ามแช่เท้า เป็นไงอ้วกก็ไม่ได้แช่เท้าใช้สมองกันบ้างสิพวกโง่3 นาทีต่อมา อ้าวไปซะแล้วพ่อคนฉลาดเมื่อมีคนมาขอถ่ายรูปคุณเฮ้อต้องเก๊กท่ารอหน่อยถ่ายยังครับแหมถ้าเป็นแอค ทำไมรอไอ้เหี้ยน้องมึงไปแล้วไอ้วาย เมื่อผมไปสั่งชานมไข่มุก ไม่ต้องหวานมากนะป้า ป้าได้จ้า ผมหันไปมอง เออป้า ถ้ากูบอกหวานเนี่ยมึงไม่เอามาทั้งโรงงานเลยเหรอ เบื่อแล้วบทสวดอยากประกวดไม้ทองคำรักวุ่นวายของนายแครอทศีลห้าคงไม่ใช่คำตอบแล้ว ก่อนลงตาใจเย็นเดี๋ยวก่อนเดินทีมึงไม่ตายแล้วน่ะ ตายใส่พวกโง่ เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรเอ่ยยิ่งโตยิ่งได้แต่ยืนมอง แค่บอกว่าคิดถึง และยังอยากคิดถึง เฮ้ย ปิดร้านสักที
ชอบโอ้
เฮ้ย อะไรแป๊บๆวะเอ้ยช่างเถอะปิดร้านดีฝ่า
โจรยุคอีตู่ต้องอย่างนั้น
ต้องซ่อนใต้พรม เดี๋ยวกันขโมย ฮิฮิฮิไปดีฝ่า
แบบนี้ก็เสร็จสิครับ เสร็จกูว้าวว้าย ตัดบ้านพ่อผลิตกุญแจนะโอ้ยุ่งยากจริงๆ แต่ก็ต้องทำใจเพราะนี่มันยุคอีโต้ไม่ทำก็ไม่มีแดก
ขอขอบคุณมีมดีๆจากมีมแชร์ และมีมอนิเมะด้วยนะครับ ถ้าผมพูดจาไม่ดีอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ